โย่ข่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมาสุ่มตั๋วม่วงรอบการันตีนะฮะมาดูว่ามันจะหลุดเรทไหม ซึ่งวันนี้ผมก็มีทั้งหมดสามรหัสนะ จะมาสุ่มทั้งสามรหัสเลยมาดูว่า ในสามรหัสเนี้ยคือมันจะมีตัวไหนหลุดเรทบ้างนะมาดูว่าหนึ่งในสามเนี่ย มันจะหลุดเรทกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ซึ่งผมจะมากด สิบรอบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันสิ่งที่ผมเลือกไว้ก็คือลูกหินฟีนิกซ์แมนนะครับ ซึ่งรหัสที่แล้วผมก็มีนะแต่ว่ารหัสนี้ผมอยากได้เหมือนกันนะ จะเอามา ปุ๊บเฮ้ยเอามาเอ่อ ใส่ในทีมนะครับ เพราะว่าตัวมันดีมากเลยอะผมอยากได้ครับ มาเลยมาสุ่มกันเลยดีกว่าสิบใบแรกนะครับจังหวะนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงทำการโชว์ตูดแล้วก็ข้ามไปเลยครับ ไม่อยากดูแอนิเมชันโอ้โหม่วงสองเฮ้ยมีโหลด มีโหลด อุ้ยม่วงสาม โอ้โหม่วงสามเลยวะ มา รอบที่เจ็ดสิบแล้วท่านผู้ชมมา กดข้ามเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบการันตีดีกว่าปึ๊บม่วงหนึ่ง เงียบกริบเฮ้ยมีโหลด อ้าววางเปล่า มาครับรอบการันตีของเราละ Let's go นะครับมาขยับเจ้า in my soul ไม่ได้ทายนานไม่ได้มีอารมณ์ วับ ม่วงสอง แล้วยังไงอู่ม่วงสาม เงียบกริบฮะ และรอบสุดท้ายของเราครับ รอบนี้เป็นรอบการันตีนะฮะ จะแลกตรงนี้ดีป่าวะ อยากสุ่มแม่งสิบใบไปเลยอะ แล้วเราจะมากดดูกันนะครับ แลกดีป่าวะ แลกแม่งเลยแล้วกัน มาครับ สิบใบ กดชาร์จ มาดูว่าจะเป็นยังไง เอาละสามสองหนึ่งไปดู ขอสามทอง ไอ้เหี้ยหนึ่งทองเอง ฮะ ไอ้เหี้ยหลุดเลทท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยหลุดเลท เฮ้ย เกมเอาดี มึงหลุดเลทให้ราชาจิงโจจิงโจ้มา เพื่ออะไรครับ คือกูได้แล้ว โอ้โห หลุดเลทเฉยเลย เกมโม กูได้ราชาจิงโจจิงโจ้มาเฉยเลย เฮ้ย โอเคครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ ซึ่ง นี่ก็เป็นรหัสอันที่สองแล้วนะครับ ซึ่งผมได้ไปฟาร์มตัวม่วงมาแล้ว เราจะมาเลือกเป็น King เอส เอส อาร์ บวกนะครับ ซึ่งตัวนี้คือแต่ก่อนนะสายฟรีไม่ไม่มีโอกาสได้เล่นนะฮะ ซึ่งมันต้องเติมในวงล้อนะครับ ซึ่งแบบหืม บอกเลยว่าเราไม่มีทางได้เล่นนะ แล้วตอนนี้มันเอามาแจกนะครับ ผมก็เลยอยากจะได้นะครับ อยากจะเอามาลองเล่นดูว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับสำหรับ King เอส เอส อาร์ บวก ไปสิบรอบแรกของเรา ดูกันว่าเราจะดวงดีหรือเปล่า
俺の町に落ちてんじゃねえ。
ปั๊บกดข้ามเลยนะครับอุ๊ยเหมือนจะแลก ต้องมาแล้วแหละ อุ้ยโอ้ตัวละคร ตัวอะไรวะ
流水岩再建、肩こりが取れたぜ。
อุ้ย ยูซีกังไฟเข่งมาไงวะเนี่ย
それにしてもなまっとるわ。
ผมไม่ได้เลือกขั้นครับ โอ้โห ซิลเวอร์แฟงมาเฉยครับ
今日の優勝にこそ意味が生まれるのだ。
เฮ้ย เนี่ยคอดี ว้าว เอาเรื่องครับมา รอบการันตีแล้วครับ แล้วเราได้ปู่ซิลเวอร์แฟงมาด้วย โอ้โห เอามาทำไมก่อน
俺の町に落ちてんじゃねえ。
ไป รอบการันตีกดข้ามไม่อยากดู รอบที่แล้วดูแล้วเกลือมา มา มา ปุ้ม ฮะ ทรานฟอร์มซิลเวอร์มาเฉย
怪人どもが大量に湧いて出ている。しかしヒーロー。
ไอ้โคตรหลุดเลทอ่ะ โห หลุดเลทไม่ไหวครับอย่างนี้ เดี๋ยวไปรับของแถมแบบ นี่ฮะของแถม ว้าว โอ้โหครบหนึ่งร้อยละ ก็โคตรเกลือเฮ้ย ทำไมเกลืออย่างนี้เนี่ยสุ่มต่อครับ
俺の町に落ちてんじゃねえ。
Z 字の怪人情報見たか？
ไอเชี่ยมันหลุดเลทมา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 จังหวะนี้ต้องมาแล้ว
俺の町に落ちてんじゃねえ。もう逃げ場はないぞ。
นี่หลุดเลทเกิน เกมมันโคตรใจร้ายครับ เลือกรอบการันตีแต่ไม่ได้ตัวที่ต้องการครับ โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยนะรหัสนี้ผมก็เลือกเป็นคัตซึมากิร่าง เอส เอส อาร์ นะครับจอคัมโบกับโจซีนะครับ โอเคมาดูกันว่า เราจะสุ่มได้หรือไม่ ตอนนี้ตัวผมพูดเยอะ สุ่มมาสองรหัสแม่งหลุดเลทสองรหัสหมดเลย
俺の町に落ちてんじゃねえ。
มาดูว่ารหัสนี้จะหลุดเลทไหม อะเฮือ อะเฮือสามม่วง บาคุสัน
今日の優勝にこそ意味が生まれるのだ。
อะเฮือสัตว์ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มทีละใบนะครับ เผื่อสุ่มสิบรอบแล้วแม่งอาจจะเกลือครับต้องสุ่มทีละใบ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
อือหือสีม่วงมาเลยวะ
なぜ働かなければいけないのか。
มา
俺の街に落ちてんじゃ。
มาโปเฟสปล่อยไว้
俺の名はえ
ออกก่อนการันตีได้เปล่า จะดีมากเลย
俺の街に落ちてんじゃ。
間もなく砲撃態勢が整いますが。
เกลือเกลือ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
อือหือ
ヒーローとやらを殲滅すれば
ราชานั่นฟ้า
俺の街に落ちてんじゃねえ。
もう俺たち C 級の出る幕はない。
โอ้
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ว้าว มาเว้ยมา มาหน่อยเว้ย
俺の街に落ちてんじゃ。俺はバリカスよろしく ゼット マーク。
มาไกลใบสุดท้ายแล้ว
俺の街に落ちてんじゃねえ。ヒーロー
ลุ้นว่า เอ
タンクトップタイガー参上。
อมา ขอเลือกเป็นวันเกิดตัวเองแบบ หลังจากนั้นแล้วเราก็เข้ามาสุ่มแล้ว มา
俺の街に落ちてんじゃねえ。
กดข้ามเลยนะครับท่านผู้ชม ฮึบ ฮะ มันเอากาโร่มาให้ผมเฉยเฮ้ยเกม มึงจะหลุดเลทไปไหนเนี่ยกูสุ่มสามรหัสแม่งหลุดสามรหัสเลย โอ้ชิต เกมดี ผมเพิ่มอีกสักรอบดีกว่าเพื่อความคุ้มวะ มันจะได้ครบแปดสิบใบ
俺の街に落ちてんじゃねえ。俺は元バンク先生の二番弟子だぞ。
โคตรเกลือ โอเคนะผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสรุปคือโคตรเกลือนะครับ คือเลือกอีกอย่างได้อีกอย่างนะครับเกมดีมีคุณภาพ